สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เราก็กลับมาพบกันอีกแล้วเนาะ ถึงแม้ว่าเราจะสอบกันไปแล้ว แต่ครูก็ยังไม่ได้หยุดกระบวนการเรียนรู้นะเผื่อแบบว่านักเรียนคนไหนว่างสนใจจะได้มาศึกษา หาความรู้จากคลิปวิดีโอที่ครูทำให้เนาะ สิ่งที่ครูทำให้ประเด็นหลักๆก็คือครูเสียดายเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่แบบว่า มันสนุกอะมันน่าตื่นตาตื่นใจอะแต่เราได้เรียนน้อยมาก ก็คือสำหรับหน่วยการเรียนรู้เนี้ยเราได้เรียนแค่แบบเรื่องเดียวจริงๆอะ ก็คือครั้งที่แล้วเรื่องอะไรนะแรงโน้มถ่วงระหว่างดวงอาทิตย์โลกและดวงจันทร์ใช่ป่ะครูเสียดายไงครูก็เลยอยากให้นักเรียนอ่ะได้เรียนรู้ถึงแบบระบบท้องฟ้าของเราให้มันมากกว่านี้ วันนี้ครูก็เลยนำเรื่องเอกภพและกาแล็กซี่มาสอน เจตนาของครูในเรื่องนี้ก็คืออยากให้นักเรียนรู้ว่าคำว่าเอกภพกับกาแล็กซี่เนี่ยคืออะไร โอเคไหมอ่ะมาดูกันนะ พร้อมแล้วนะ กด cursor ไม่ไปเดี๋ยวสักครู่นะนักเรียน มาดูคำแรกเอกภพคำว่าเอกภพเนี่ยภาษาอังกฤษก็คือ universe เคยได้ยินไหม Miss Universe Miss Universe นี่คำว่า universe นี่มันคือแบบกว้างใหญ่ไพศาลมากคำว่า Miss Universe การประกวด Miss Universe ก็คืออะไร นางงามของเอกภพเลยนะนักเรียนคือแบบดูยิ่งใหญ่เวอร์อ่ะโอเค เอกภพคืออะไร เอกภพก็คือ เป็นบริเวณที่ประกอบด้วยกาแล็กซี่จำนวนมากประมาณแสนเป็นแสนเป็นล้านกาแล็กซี่เลย ซึ่งในแต่ละกาแล็กซี่เนี่ยเขาก็จะมีเป็นพวกระบบดวงดาว กระจุกดาว เนบิวลาฝุ่นผงแก๊สหรือที่ว่างต่างๆ รวมกันอยู่ นอกจากนี้บริเวณที่ว่างระหว่างกาแล็กซี่เนี่ยเขาก็จะมีพลังงานดึงดูดกัน พลังงานที่มันดึงดูดกันก็มันน่าจะเป็นแรงโน้มถ่วงนักเรียนที่มันคล้ายๆกับแรงที่ดึงดูดระหว่างโลกดวงอาทิตย์แล้วก็ดวงจันทร์น่ะ เพราะฉะนั้นคำว่าเอกภพเนี่ยคือทำไมใหญ่บึ้ม เนาะเพราะว่าเป็นบริเวณที่รวมกาแล็กซี่ต่างๆ แล้วแต่ละกาแล็กซี่เนี่ยเขาก็จะมีแบบระบบดาวของเขาอยู่ถูกปะ แล้วมันได้รวมแค่กาแล็กซี่เดียวสองกาแล็กซี่ไหมไม่ใช่นะเป็นแสนเป็นล้านกาแล็กซี่นะนักเรียน คือใหญ่มากๆอ่ะต่อไปเรามารู้จักคำว่ากาแล็กซี่บ้าง กาแล็กซี่คืออะไร กาแล็กซี่ก็เป็นที่ครูบอกเมื่อกี้นะกาแล็กซี่ก็คือเป็นศูนย์รวมของกลุ่มดาวกระจุกดาวแก๊สฝุ่นผงอะไรต่างๆกาแล็กซี่เขาก็มีประเภทของเขาเนาะกาแล็กซี่ที่แบบว่า ในโลกใบนี้มันจะมีไม่ใช่โลกสิมันข้ามคำว่าโลกไปแล้วนะโลกเราเนี่ยก็เป็นดาวดวงหนึ่งที่อยู่ในกาแล็กซี่หนึ่งเท่านั้นแต่เอกภพมันใหญ่มากกว่านั้นเยอะเพราะฉะนั้นประเภทของกาแล็กซี่ในเอกภพเนี่ยที่ค้นพบได้เนี่ยมีทั้งหมด4แบบ ทีละแบบก่อนแบบแรกเราเรียกว่ากาแล็กซี่รูปไข่เห็นไหมจางๆตรงนี้มันเป็นเหมือนรูปไข่อะนะไข่เป็ดไข่ไก่อะเนาะที่กลมๆลีๆเนี่ยเนาะต่อไปเป็นกาแล็กซี่ไร้รูปร่างก็คือบัญญัติรูปร่างให้มันไม่ได้เลยมันจะเป็นอะไรก็ได้ ต่อไปกาแล็กซี่รูปกังหันกาแล็กซี่รูปกังหันเนี่ยจะมี2แบบนะนักเรียนแบบแรกคือกาแล็กซี่รูปกังหันธรรมดาอันนี้ก็เหมือนกังหันน่ะเหมือนใบพัดกังหันธรรมดาหนูและอีกอันหนึ่งก็คือกาแล็กซี่รูปกังหันมีแกนก็คืออันนี้ตรงเนี้ยเห็นไหมเป็นแกนยาวๆเนี่ยเวลาหมุนมันก็เหมือนเขามีแกนหมุนยาวๆแต่อันนี้ก็ เหมือนมอเตอร์พัดลมธรรมดาถ้าเราจะสังเกตนะมันก็แค่มีจุดหมุนธรรมดาแล้วมันก็หมุนแต่อันนี้มันเหมือนมีแกนให้หมุนอ่ะกาแล็กซี่ในเอกภพนี้จะมีรูปร่างแค่4แบบเท่านั้นแล้วเราก็มารู้จักกัน อันนี้คือกาแล็กซี่ทางอะไรทางช้างเผือกที่เขาเรียกว่าทางช้างเผือกทางช้างเผือกเนี่ยทางช้างเผือกเนี่ยคือกาแล็กซี่หนึ่งที่เป็นศูนย์รวมของพวกดวงดาวกระจุกดาวหรืออะไรต่างๆนะนักเรียนเนาะอ่ะเข้าใจแล้วเนาะ ไม่ยากเรื่องวันนี้ครูสรุปเลยนะคือมันเป็นเรื่องที่สั้นมาก ครูต้องการให้รู้จักแค่คำว่าเอกภพกับกาแล็กซี่พออ่ะเอกภพประกอบด้วยอะไรกาแล็กซี่ และกาแล็กซี่ล่ะประกอบด้วยอะไรกาแล็กซี่มี4แบบเนาะที่เราเรียนไปกาแล็กซี่ก็จะประกอบด้วยดาวฤกษ์จำนวนนับแสนล้านดวงที่อยู่รวมกันด้วยแรงโน้มถ่วงระหว่างสสารจำนวนมากของกาแล็กซี่ซึ่งมันก็มีพวกเนบิวลาเป็นกลุ่มแก๊สมีฝุ่นละออง รวมอยู่ในที่ว่างของดาวฤกษ์มันจะมีทั้งดาวฤกษ์ดาวเคราะห์ดาวฤกษ์ก็ มีแสงสว่างในตัวเองดาวเคราะห์ก็คือต้องรับการส่งเคราะห์จากดาวดวงอื่นถูกไหมแค่นั้นเองไม่ได้ยากอะไรเลยกาแล็กซี่เขาก็จะเกี่ยวข้องกับอะไร เกี่ยวข้องกับเราเลยก็คือกาแล็กซี่ทางช้างเผือกไงนักเรียนกาแล็กซี่ทางช้างเผือกทำไมในนี้ครูสอนแค่กาแล็กซี่ทางช้างเผือกเพราะว่าระบบสุริยะของเราอยู่ที่ไหน ค่ะระบบสุริยะของเราเนี่ยมันอยู่ในกาแล็กซี่ทางช้างเผือกนั่นแหละนักเรียน มันอยู่ที่บริเวณแขนของกาแล็กซี่ทางด้านดาวกลุ่มนายพรานก็คือ เราคิดว่าระบบสุริยะของเราใหญ่มากนะใช่ไหมแต่ว่าพอเมื่อไปเทียบกับเอกภพแล้วอ่ะไปเทียบกับกาแล็กซี่แล้วเป็นกลุ่มเล็กๆเลยนะที่อยู่แค่บริเวณของแขนกาแล็กซี่ทางช้างเผือกเท่านั้นเอง เห็นไหม ยังมีอะไรอีกหลายอย่างในโลกใบนี้ที่เราแบบว่า ไม่รู้เราก็คิดว่าไอ้โลกเราเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ใหญ่ที่สุดแล้วเมื่อเราได้เรียนลึกๆเข้าไปแล้วโลกของเราเนี่ยยังไม่ใช่สิ่งที่ใหญ่ที่สุดนะโลกของเราเนี่ยเป็นเพียงแบบว่าธุลีเล็กๆในคำว่าเอกภพเลยนะนักเรียน ความรู้ก็เหมือนกันไง บางทีเราคิดว่าเรารู้เยอะแล้วใช่ไหมแต่ความจริงสิ่งที่เรารู้เนี่ยเป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้นเพราะฉะนั้น เราก็ต้องมีแบบว่า ความใฝ่รู้ใฝ่เรียนนะขวนขวายหาความรู้เข้าตัวเองตลอดเวลานักเรียนเราจะได้เป็นคนที่ มีความรู้เยอะๆเวลาใครพูดอะไรมาเราจะได้เข้าใจง่ายๆเข้าใจแล้วเนาะครูก็ฝากแบบฝึกหัดไปให้นักเรียนทำก็ถ้าดูคลิปครูเข้าใจแล้วก็ทำแบบฝึกหัดกลับมาส่งด้วยเนาะถือว่า เป็นการฝึกปรือช่วง ช่วงจะเรียกว่าใกล้ปิดเทอมก็ได้เนาะฝึกสมองนิดๆหน่อยๆแล้วกันเนาะเพื่อที่จะได้ไม่ลืมเนื้อหาที่เราเรียนกันอ่ะโอเคสำหรับวันนี้ครูก็ฝากไว้แค่นี้นะนักเรียนแล้วครั้งหน้าครูจะทำคลิปให้นักเรียนอีกไหมก็ครูก็ยังไม่แน่ใจถ้าปิดเทอมก่อนครูก็อาจจะไม่ได้ทำแต่ถ้ายังไม่ปิดเทอมครูก็จะทำมาเสิร์ฟให้นักเรียนเรื่อยๆโอเคไหมแต่ถ้าสมมติว่าปิดเทอมไปก่อนก็จะเจอกัน คลิปหน้าของเทอมหน้าถ้ามันเปิดมาเรียนที่โรงเรียนไม่ได้นะแต่ถ้ามันเปิดมาเรียนที่โรงเรียนได้เราก็เรียนกันในห้องตามปกติโอเคสำหรับวันนี้สวัสดีเด้อ